สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ พาพี่น้องมาดูรถขุด สี่ทมวล สี่เสือ สี่เสือสามค่ายครับ อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่เล่นจากมุมสูงเลย Sany 204 อยู่ข้างล่างสุดครับ แล้วก็ M0 รุ่น 10 แล้วก็ซุปเปอร์ครับ Kobelco ซุปเปอร์ SK 200 ซุปเปอร์ แล้วก็ SK 235 SR โอ้ นี่ 195 นะ สายแบกก็สายแบก เร่งงานนะจะเสร็จแล้ว เอาร็อกครับ โอ้ นี่แกอุ้มหนักจริงนะ เจ้าบั้นท้ายหม้อหุงข้าวนี่ ร็อกตาเถียนครับ ตาเถียนจัดให้ ทอยิ่งยง แม่ โชว์ความแข็งแกร่ง นี่ครับ โอ้ เครื่องท้ายแกได้เกียร์ได้เนี่ย โอ้ ไม่มีควันเลย ได้ข่าวว่าไปฟิตมาใหม่ นี่ 6D 6D 331 นะครับ 6D 6D 34 เออ 31 นะพี่น้อง 6D 31 เครื่อง อ้าว มาแล้ว ทางนู้นก็ JO เป็นฮีโน่ครับ JO 5E TA นี่ 6 สูบ 6 สูบ สองคันอยู่ข้างหน้า Sany 204 นั้น 4 สูบครับ โอ้ ขุดบ่อได้สวย นี่ 195 นะ คันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ โอ้ อีซูเดก้า อ้าว ตอนนี้ก็ขึ้น โยกหน่อยครับ นี่ 195 HO 7D โอ้ สบายครับ ใส่เยอะซะด้วย ตั้งครับ ตั้งเพื่อจะให้ดินหรือว่ารถไม่ไหลนะ โอ้ จะได้เก็บน้ำได้ดีมาก อีซูเดก้า โอเมก้า เมก้า 500 ซีรีส์ 500 ครับ มาแล้ว โอ้ แล้วก็แบกกันทุกคนนะ แบกกันทุกคันครับ เออ โอ้ แปด <laughs> ลั่นบ่อกันพี่น้อง รถขุดสี่คันเร่งงานสุดๆ M0 ยืนตรงนั้นครับ เก็บมา เก็บไล่มาก็จะชันขึ้นเรื่อยๆครับ ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> สนุกดีน้อง สนุกดี โอ้ บ่อนี่น่าจะเป็นหมื่นนะครับ 12,000 น่าจะเกือบ 30,000 คิว 20,000 คิว ขุดได้สวยเป็นชั้นๆครับ วางเพื่อให้ปลาวางไข่ หรือว่ากันพังครับ หนึ่งชั้น สองชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นนะครับ ทั้งหมด โอ้ <laughs> เห็นบอกว่าคันนี้จะขายนะนี่ จะปล่อยนะพี่น้อง SK 235 SR ท่านใดชื่นชอบก็ลองสอบถามได้ครับนะ อ๋อ จะไปเคลียร์แล้ว ไปเคลียร์ดินครับ M0 ร่วมด้วยช่วยกัน เอาอีซูซุเดก้า เดี๋ยวลงไปข้างล่างพี่น้อง จะพาไปดูลึกๆว่าเป็นยังไง โอ้ sany เจอของแข็งนะ ครับ ครับ สบายๆ นี่ไม่ชันครับ 195 โอ้ มีลูกรังด้วยเนี่ย สบายๆ โน่นครับ แต่ชั้นล่างนั้นหนักเลยนะ ร็อกกี้ครับ ต้องเหยียบหน่อย ผ่านครับ ผ่าน เอา ไล่ตรงนี้เลยครับ สำหรับ Komatsu PC 210 รุ่น 10 M0 อันนี้ก็เป็นซูเปอร์ครับนะ SK 200รุ่นซูเปอร์ กราฟิก XM เหมือนผมจะได้กลิ่นน้ำมันตัวเดินครับ เหม็นขึ้นมาพี่น้องน่าจะ คันไหนเนาะเนี่ย บุงกีใหญ่บุงกีใหญ่ <laughs> นี่ก็ M0 อยู่ตรงนี้เลย ตัดกันใกล้ๆนะครับ เสียงกระหึ่มหนึ่งคิวครับบุงกีเขา เอา หน้ากากดำครับ โอ้ไหวอยู่ไหวอยู่ เอาร็อกครับร็อก ร็อกถอยลงไป เด็กก้าขึ้นมาครับ โอ้เร่งงานจัดนะเนี่ย มีไอไหมมีไอไหม สบายมากแต่ว่าถ้าฝนตกนี่ลื่นแน่พี่น้อง ก็ได้น่าจะโอ้กว่าจะถึงเย็นก็ เกือบ100เที่ยวนะครับแต่ว่าส่วนค่าขนก็น่าจะ รถดำประมาณ น่าจะประมาณ50 บาทนะ โอ้ร็อกพี่น้องร็อกนางฟ้า24กระบะอาจจะสนิมหน่อยนะแต่ว่าก็แรงดีครับ คันนี้ โอ้ได้ทำเทรลเลอร์นี่รอเลย สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับปรึกษาได้ ท่านใดสนใจขุดบ่อลักษณะนี้เหมือนบ่อเพื่อจะเก็บน้ำ จะปลูกผลไม้รากไม้หรือว่าทุเรียนครับโซนจันทร์ก็ได้ครับนะ 0982723752 ทักมา เดี๋ยวจัดให้ครับ เรามีสายแข็งอยู่สายแข็งบุรีรัมย์ครับอ้าวร็อก195 หอยิ่งยงครับ ไหวไหม ก็แรงมากครับนะ อ๋อ จัดไปเลย2 คัน โอ้ <laughs> ให้ระวังครับให้ระวัง ทางขึ้นทางลงมีทางเดียวด้วยนี่ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับสามัคคีคือพลัง เร่งงานสุดๆเพื่อจะ ส่งมอบงานครับ ไม่ให้ฝนตก ทัน ช่วงนี้แรงสักอาทิตย์ก็ได้ครับไม่มีปัญหา204อยู่โน่นพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเล่นหน่อย โอ้สายดันครับ Ford 7710 VIP ซะด้วยครับ เวลาหมดเวลาครับ ต้องขอตัวก่อนครับพี่น้องอากาศร้อนหลาย จบด้วย sany SY 204อยู่ข้างล่างสุด kobelco SK 200รุ่นซูเปอร์หรือว่า Mark X นะครับ เจ้า SR 235แล้วก็ M0 210 รุ่น10ผมชอบนะชอบสูตรการขุดสระขุดบ่อ สุดยอดมากครับ เอาพี่ร็อก นางฟ้าชาลีพี่น้อง24เจอ195ครับเทก้า สบายมากเทใกล้ๆนี่ครับน้องเทใกล้ๆ ไม่มีปัญหา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สนใจธุรกิจดินหรือว่าช่องทางทำมาหากินก็สอบถามได้ครับปรึกษากันได้อะ หรือว่าเข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ก็จะ รู้เรื่องกันนะครับ <laughs> ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้องยกเว้นเรื่องเงิน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ